สีขาวเดินโคนขึ้นไปรับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกินคืน จากนั้นสีขาวเดินม้า สีแดงเดินโคน สีขาวจึงขยับขุนและสีแดงขึ้นเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงทิ่มสกัด สีขาวเริ่มกิน สีแดงกินรักษาตำแหน่งเบี้ยคู่ขนาน สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสวนไล่ม้า ม้าขาวถอยจับเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับโคนสีขาวครับ เอาโคนเข้าแลก สีแดงใช้เบี้ยกินคืน สีขาวใช้ม้ากินเข้าไป สีแดงมีจังหวะเอาม้าขึ้นมารุก สีขาวขยับหลบ สีแดงเดินขุนเชื่อมเรือ สีขาวไม่ถอยม้านะครับ เดินโคน เดินเม็ดครับ กะจะแลกม้า สีแดงจึงเอาเม็ดขึ้นผูก สีขาวเอาเม็ดกินม้า สีแดงเอาโคนกินม้า สีขาวกินโคน สีแดงกินเม็ด สีแดงครับกินทำลายหน้าเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินเข้าไป สีแดงทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกินเรือ สีขาวใช้เรือกิน สีแดงจึงขยับเรืออีกลำ สีแดงครับ ตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเอาม้ากิน สีขาวเอาเรือกด สีแดงเอาขุนผูก สีแดงขยับขุนหลบตากด ฝั่งสีขาวขยับไปตีรุก สีแดงขยับขุนชิดม้า สีขาวเอาม้าแลกม้า สีแดงใช้โคนกิน สีขาวจึงตีรุก สีแดงจับขุน สีขาวลุกซ้ำ สีแดงเข้าริมกระดาน สีขาวตีรุก สีแดงขยับขุนออกมา สีขาวลุก สีแดงขยับ สีขาวเอาเรือกด สีแดงเอาเรือรุก สีขาวขยับถอย ฝั่งสีแดงถอยเรือกลับ สีขาวจึงตีรุก สีแดงใช้โคนบัง สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายไล่โคน สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือกันไว้ สีขาวขยับ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดรุก สีขาวหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงเอาเรือเข้ามา สีขาวขยับโคนจะกินเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยเม็ดกลับไปผูก สีขาวจึงขยับเรือ สีแดงบีบพื้นที่ด้วยขุน สีขาวขยับเรือกลับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายเข้ามา สีขาวจึงตีรุก สีแดงใช้โคนบัง สีขาวแลกเรือกับโคน ฝั่งสีแดงถอยกลับมากิน สีขาวเอาโคนเข้าแลกอีก ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงใช้ขุนกิน สีขาวขยับเอาโคนกินเม็ด ฝั่งสีแดงปิดเกม รุกจน